ในหัวข้อนี้นะครับจะมาแนะนำเรื่องของการป้องกันเซลล์นะครับ ช่องเซลล์ที่เราเห็นอยู่ในตัวอย่างจะมีอยู่สองแบบครับก็คือเซลล์ที่สามารถแก้ไขข้อมูลได้พิมพ์ข้อมูลลงไปได้นะครับ และก็เซลล์อีกแบบหนึ่งก็คือเซลล์ที่เราไม่ต้องการให้มีการแก้ไขนั่นเองนะครับ สำหรับตัวอย่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับลองคลิกที่เซลล์ด้านนอกตารางดูครับแล้วก็พิมพ์รายละเอียดลงไปนะครับจะเห็นว่าไม่สามารถที่จะใส่รายละเอียดอะไรลงไปได้นะครับจะมีหน้าต่างแจ้งเตือนบอกว่าไม่สามารถแก้ไขช่องที่ถูกป้องกันได้นะครับจากนั้นคลิกที่ตกลง ส่วนที่แก้ไขได้เฉพาะในหน้าจอนี้นะครับจะอยู่ที่ตำแหน่งเงินเดือน นะครับเฉพาะเงินเดือนเท่านั้นที่แก้ไขได้ เอาละครับเราลองมาดูวิธีการป้องกันเซลล์ในรูปแบบนี้กัน ไปที่ตัวอย่างที่ได้เตรียมไว้นะครับตอนนี้บริเวณด้านนอกนะครับหรือแม้แต่ในตารางเองก็ใส่ข้อความได้ตามปกติอยู่แล้วนะครับ ลบไปก่อนนะครับ จากนั้นมาดูวิธีการป้องกันเซลล์ครับผมจะเลือกคลิกช่องเซลล์ที่แก้ไขได้นะครับ ก็คือช่องนี้นะครับทั้งหมดเลยแล้วก็ให้มาที่ เมนูรูปแบบครับแล้วก็เลือกที่เซลล์ จากนั้นมาที่แท็บป้องกันเซลล์นะครับเราจะเห็นได้ว่าการป้องกันเซลล์นั้นถูกเลือกไว้อยู่นะครับผมจะคลิกยกเลิกในช่องนี้ครับ นั่นก็หมายความว่าเซลล์ทั้งหมดนี้สามารถที่จะแก้ไขได้แต่ส่วนอื่นที่ไม่ได้เลือกนั้นนะครับไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับจะถูกป้องกันอยู่แล้วก็คลิกที่ตกลง จากนั้นลองคลิกดูครับ ก็ยังจะเห็นว่าพิมพ์รายละเอียดลงไปได้ใช่ไหมครับมีอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องทำครับ ให้มาที่เมนูเครื่องมือนะครับแล้วก็เลือกที่ป้องกันเอกสารนะครับแล้วก็ให้คลิกที่ชีต จากนั้นให้เรากำหนดรหัสผ่านครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านด้วยรหัสเดิมนะครับแล้วก็คลิกที่ตกลง ลองมาใส่รายละเอียดอีกทีนึงครับ จะเห็นว่าตอนนี้ไม่สามารถแก้ไขช่องที่ถูกป้องกันไว้ได้แล้วนะครับ และก็ถ้าเราต้องการแก้ไขในช่องทั้งหมดนี้ตรงนี้ แก้ไขได้ตามปกตินะครับ และถ้าเราต้องการที่จะปลดล็อกหรือว่าแก้ไขส่วนอื่นๆด้วยนะครับก็ให้มาที่เมนูเครื่องมือแล้วเลือกที่ป้องกันเอกสาร คลิกที่ชีตอีกครั้งหนึ่งครับจะปรากฏหน้าต่างปลดการป้องกันแผนงานนะครับก็ให้เราใส่รหัสเดิมลงไปครับ จำรหัสไว้ด้วยนะครับแล้วก็คลิกที่ตกลง เพียงเท่านี้การแก้ไขก็ทำได้นะครับตามปกติ แนะนำเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเซลล์ที่เราต้องการจะ protect นั้นไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเซลล์ที่ติดกันนะครับถ้าเป็นเซลล์ที่อยู่เว้นช่วงกันหรือว่าบางตำแหน่งนั้นเราใช้ปุ่ม Control แล้วก็คลิกเลือกเฉพาะแต่ละช่องเซลล์ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับใช้วิธีนี้ได้ก็ลองเอาไปใช้งานกันดูครับสำหรับเรื่องของการป้องกันเซลล์นะครับ